เลี้ยวซ้ายนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ turn left turn left แปลว่าเลี้ยวซ้าย เวลาขับรถบนท้องถนน จะเห็นป้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ตรงไป กลับรถใช่ไหมครับ ภาษาอังกฤษก็คือ turn left turn left แปลว่าเลี้ยวซ้าย ภาษาอังกฤษก็คือ turn left turn left แปลว่าเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ภาษาอังกฤษก็คือ turn right turn right แปลว่าเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ภาษาอังกฤษก็คือ turn right turn right แปลว่าเลี้ยวขวา ตรงไป ภาษาอังกฤษก็คือ go straight go straight แปลว่าตรงไป หรือว่า แปลว่า ตรงไปข้างหน้า ก็ได้เหมือนกันนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ go straight go straight แปลว่า ตรงไปข้างหน้า หรือแปลว่า ตรงไป กลับรถ ภาษาอังกฤษก็คือ make a U-turn make a U-turn แปลว่ากลับรถนะครับ กลับรถ ภาษาอังกฤษก็คือ make a U-turn make a U-turn แปลว่ากลับรถ ชิดซ้าย ภาษาอังกฤษก็คือ keep left keep left แปลว่า ชิดซ้าย ชิดซ้าย ภาษาอังกฤษก็คือ keep left keep left แปลว่า ชิดซ้าย ชิดขวา ภาษาอังกฤษก็คือ keep right keep right แปลว่า ชิดขวา ชิดขวา ภาษาอังกฤษก็คือ keep right keep right แปลว่า ชิดขวา นะครับ ถ้าใครชอบคลิปผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ